สวัสดีค่ะ สวัสดีกับเพื่อนๆชาว Atlantica ทุกท่านนะคะ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาทดสอบนะคะว่าเราจะหมุนสัตว์ขี่นะคะ ได้จำนวนกี่ตัวนะคะ จากเหรียญ Platinum oceanic นะคะ จำนวน 20 เหรียญเนาะเดี๋ยวเราไปลองทดสอบพร้อมกันเลยนะคะ ในส่วนแรกนะคะเพื่อนๆจะต้องมาที่ตรงไอคอน alchemy นี่ก่อนนะคะ แล้วเลือก mount นะคะ ในส่วนนี้หนึ่งจะเลือกมันนะ เพราะว่าหนึ่งจะเอาตัวขี่ไป แลกแต้ม AT นะคะ เพื่อที่จะไปทำ Accessory นะคะของ level 150 เดี๋ยวจะมาดูเทคนิคการใช้งานกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเพื่อนต้องกดตรงสีส้มนี้ก่อนนะคะ แล้วก็เลือกมาที่ oceanic Platinum ค่ะ จะเห็นว่าเมื่อเราทำเสร็จแล้วนะคะ เกจก็จะหมุนรอบเลยนะคะ เต็มเกจเลยแล้วคราวนี้เราก็จะมากดคำว่า Dexterity นะคะ แต่ก่อนนั้นนะคะหนึ่งมีเทคนิคนะคะ ว่าวิธีนี้จะทำให้ได้ตัวขี่ S บ่อยๆนะคะหนึ่งก็จะกดตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่เรายังไม่กดอะไรนะ เรากด Dexterity เลยค่ะ จะทำประมาณนี้นะคะ ตัวไหนที่ยังไม่ชอบเราก็ กด cancel ไปเลยนะคะ เพราะว่าหนึ่งคิดว่าสังเกตว่าวิธีนี้นะคะ ก็คือ มีโอกาสได้ สัตว์ขี่นะคะเกรด S ได้ง่ายนะคะ แต่อาจจะเป็นดวงนะคะ แต่หนึ่งก็ใช้ความเชื่อตรงนี้เนาะเพื่อนๆแบบว่า สนใจก็ลองทำตามได้เลยนะคะ มาอีกแล้วนะคะ คือเราจะกดตรงนี้ก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะกดตรงไอคอนสีฟ้าๆเนาะเราก็จะกดตรงสีส้มให้ตัวนี้ขึ้นมาก่อนนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะยัดไปนะคะ เพราะว่าเลเวล1ได้แต้มน้อยนะคะ เราก็เลยจะมายัดตรงนี้ ได้สวานถูกนะคะ สวานถูกนี้ก็ได้ถึง 40,000 แต้มเลยนะคะเพื่อนๆ อาจจะเป็นดวงนะคะ อันนี้ก็ แต่ก็เอาไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆที่มาหมุนนะคะ ในส่วนตรงนี้ เกรด S level 1นะคะ เราก็จะเอามา สุ่มนะคะ อีกครั้งหนึ่งเผื่อเราจะได้ของที่ดีขึ้นนะคะ เหลือ14เหรียญแล้วนะคะ ได้สัก10ตัวนี้ก็ถือว่าดีมากเลยนะคะ ก็ทำประมาณนี้นะคะเพื่อนๆก่อนที่เราจะกดตรง ปุ่มสีฟ้าๆแล้วก็กดสีส้มก่อนนะคะ ถ้าเป็นตัวเกรด S level ขั้นหนึ่งก็จะเอามา สุ่มนะคะเผื่อเราจะได้ตัวที่มีอัตรา เน็ตที่ดียิ่งขึ้นนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ดวงนะคะเพื่อนๆ Atlantica นี่เป็นเกมที่ใช้ดวงเยอะมากๆเลยนะคะ ตัวไหนที่เป็นเลเวล1เราก็จะเอามาอัพ เผื่อเราจะได้แบบตัวขี่ที่ดีขึ้นนะคะ แต่ก็ไม่ใช่จะง่ายเลยนะคะเนี่ย ปลามาบ่อยมากๆเลย อ่ะได้มาอีกแล้ว เราจะกดตรงสีส้มก่อนแล้วค่อยจะมากดตรง สีฟ้าสีเขียวๆนะคะ ก็ใส่ไปเลยเพราะยังไงแต้มไม่เยอะเท่าไหร่นะคะพวกนี้ พยายามจะเลือกหาแต่มังกรนะคะ ถ้าจะมีแต้มเยอะค่ะ แบ็คไวเวอร์นี่แต้มน้อยนะคะเพื่อนๆก็เลยต้องเอามา บูชายัน ได้หงแล้ว อาจจะเป็นดวงนะคะแต่ตัวหนึ่งคือจะกดตุ่มสีส้มก่อนตลอดนะคะเพื่อที่จะ มันจะมีโอกาสได้ดีนะคะอันนี้คือ ทดสอบมานะคะจากหลายๆครั้งก็จะประมาณนี้เนาะอาจจะเป็นดวงนั่นแหละ20 เหรียญนะคะเราจะได้ ตัวขี่นะคะกี่ตัว จะเลือกเอาแต่ตัวที่เป็นแต้ม 40,000 แต้มนะคะ เริ่มไม่มาแล้ว ดวงน่าจะหมดแล้วมั้งคะเนี่ย ก็ขำๆกันไปนะคะเพื่อนๆเพราะว่าเหรียญนี้ก็ได้จากการที่เราไปฟาร์มมาเนาะ เหรียญที่นำมาใช้สุ่มนี้ก็ได้จากเกมนะคะเพื่อนๆในส่วนนี้เราก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากเราก็เอามาสุ่มเพื่อที่จะเอาไปใช้ในการแลกแต้ม AT นะคะเพื่อที่จะทำประดับเลเวล150นะคะบวก10 ประดับเลเวล150บวก10นี้ให้เลือดเยอะมากๆนะคะในฟรีลีก เราจะนิยมใช้ประดับนี้นะคะ นี่ไม่เคยได้ตัวแปลกๆเลยนะจากเกรดเซตหนึ่ง มาแล้ว อันนี้ก็หมุนจนเบื่อเลยค่ะ20เหรียญเนี่ยก็ได้หมุนนานเหมือนกันนะคะ ได้มาอีกแล้วค่ะ แต่ตัว เกรด เลเวล1แบบนี้ก็เราก็จะเอามา สุ่มหาตัวขี่ที่ ดีขึ้นกว่าเก่านะคะแต่ก็ดวงนะคะในส่วนนี้ ได้หงมาอีกแล้วนะคะหงก็ดีค่ะได้แต้มเยอะมาก ถึง 40,000 เลยนะคะหงก็ได้ Black Wyvern มาอีกแล้วนะคะ เราก็จะเอามาเชือดต่อค่ะ เพราะว่าได้แต้มแค่ 10,000 นะคะ Black Wyvern ได้แต้มไม่เยอะเท่าไหร่แล้วก็ เอามาเชือดเลย หมดแล้วนะคะ สรุปว่าได้ตัวขี่ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆอยากลองวิธีการนี้ดูก็ลองมาทดสอบได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาก่อนนะ สวัสดีค่ะ